สวัสดีค่ะ ก็จะเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องหมอกานต์ ยิบซีทาโร่นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงรายวัน ประจำวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คำทำนายนี้นะคะ เป็นการทำนายโดยส่วนรวม ไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นไกด์ไลน์ หมอการรับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ ใครอยากดูดวงส่วนตัว ทักแชททักไลน์มีค่าครูนะคะ ตอนนี้เราเริ่มจากคนวันอาทิตย์ค่ะ The Lover The Chariot Strength King of Cup ราชาถ้วยนะคะ การงานนะคะ งานเยอะงานมากนะคะ ขยันถึกอึดอดทนนะคะ ความเพียรพยายามความกระตือรือร้นนะคะ ช่วงนี้วันนี้อาจจะมีงานใหญ่ๆเข้ามานะคะ ให้คนวันอาทิตย์ต้องแบกต้องรับนะคะ แต่ทุกอย่างคุณแก้ได้นะคะนะเขาเขาเรียกว่าเคลียร์ปัญหาสิ่งต่างๆนะคะทำได้ดีนะคะนะใครที่รองานอยู่ก็มีโอกาสได้งานผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือช่วงนี้นะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนนะคะนะการเงินนะคะ มีโอกาสเสียเงินเกี่ยวกับ เขาเรียกว่ายวดยานพาหนะนะคะ แต่มันจะเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ มีโอกาสซื้อรถนะคะ มีโอกาสเปลี่ยนรถนะคะ หรือว่ารีไฟแนนซ์นะคะนะการซื้อการขายนะคะ เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์นะคะ จะได้ดีนะคะ จะพูดจะคุยจะติดต่อจะเจรจานะคะ อะไรกับใครช่วงนี้นะคะ ต้องใช้คำพูดให้เป็นประโยชน์นะคะ เขาเรียกว่าจะได้ดีด้วยคำพูดของเรานะคะ มักจะเกี่ยวข้องกับหมู่คนช่วงนี้นะคะ มักจะเกี่ยวข้องกับคนหมู่มากนะคะ กินทานอาหาร เขาเรียกว่าร้านอาหารนะคะ ช้อปปิ้งนะคะนะการเดินทางนะคะ พักผ่อนบางคนเกี่ยวข้องกับต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะคะนะช่วงนี้ใครที่ทำวีซ่านะคะ เกี่ยวกับการเดินทางไกลก็จะได้รับข่าวดี หรือเรียกว่าจะมีคนอื่นเดินทางมาหาเราก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักนะคะ ความรักของคนที่มีคู่ครองอยู่แล้วช่วงนี้นะคะ มีโอกาสกินทานอาหารร่วมกันนะคะ คนโสดนะคะ คนโสดช่วงนี้นะคะ มีโอกาสพบรัก หรือว่าบางคนอยู่ในห้วงของความรักก็ได้นะคะ เพิ่งเจอ เพิ่งเจอ เพิ่งปิ๊งนะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะ ยวดยานพาหนะนะคะ จะให้โชค ส่วนเลขหน้าไพ่จากไพ่ยิปซีนะคะ มีเลข หกเจ็ด แปดศูนย์นะคะ หกเจ็ดแปดศูนย์นะคะ วันจันทร์ คนวันจันทร์นะคะ ราชินีไม้เท้า การงานนะคะ ขยันนะคะ มีความมั่นคงนะคะ ใครที่รองานอยู่ช่วงนี้นะคะ จะได้รับข่าวดีนะคะนะเขาเรียกว่าจะประสบผลสำเร็จในเรื่องของการงานนะคะ หรือว่าการเรียนนะคะ ใครที่กำลังศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับการเรียนทางด้านของภาษานะคะนะก็จะประสบผลสำเร็จนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความรักให้ความเมตตานะคะ โดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงนะคะนั้นในเรื่องของธุรกิจนะคะ มักจะมีผู้หญิงนะคะ เข้ามาใช้บริการนะคะ โดดเด่นเรื่องความสวยความงามนะคะ เสื้อผ้าหน้าผมนะคะ ช่างเกจิ ช่างไอเดีย หรือเกี่ยวข้องกับอาหารเสริมผู้หญิงผู้หญิงนะคะ เขาเรียกว่า ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ที่เป็นลูกค้าผู้หญิงจะเข้ามาใช้บริการนะคะ สองถ้วยนะคะ เกี่ยวข้องกับความรักความผูกพันนะคะ มีโอกาสได้เจอได้เจอคนถูกใจนะคะ คนโสด หรือใครที่คบหาดูใจกันอยู่แล้วช่วงนี้นะคะ ถึงขั้นแต่งงานหรือว่ามีโอกาสมีบุตรหลานบริวารก็ได้ด้วยนะคะ ราชินีพระจันทร์นะคะ ความสวยความงามเสื้อผ้าหน้าผมช่วงนี้นะคะ มักจะเกี่ยวข้องกับห้างช้อปปิ้งนะคะ ถ้าเป็นคนผู้หญิงก็เกี่ยวข้องกับเสริมเติมแต่งศัลยกรรมความสวยความงามนะคะ มองโดยรวมแล้วคนวันจันทร์นะคะ ดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของการงานหรือว่าสิ่งต่างๆนะคะ ส่วนทางด้านของ โชคลาภนะคะ ใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะ จะมีโชคมีลาภจากความฝันนะคะ เอามา ตีเป็นตัวเลขให้แม่นๆนะคะ และจะมีโชคมีลาภ ส่วนเลขหน้าไพ่จากไพ่ยิปซีนะคะ มีเลข ศูนย์สามสองสอง นะคะ ศูนย์สามสองสอง นะคะ ต่อไปคนวันอังคาร คนวันอังคารนะคะ Tower นะคะ Tower ขึ้นมาเป็น center นะคะ ช่วงนี้นะคะ เขาเรียกว่าใครหลายๆคนนะคะ มีดวงเสียเงินก้อนนะคะ หรือนะคะ วันนี้อาจจะมีอะไรปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงแบบทำให้เราต้องตกอกตกใจก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ใครที่ต้องใช้รถใช้ถนนนะคะ วันนี้ช่วงนี้นะคะ ต้องไม่ประมาทนะคะ อุบัติเหตุเล็กใหญ่นะคะ เราต้องรอบคอบนะคะ ใครที่เครียดเรื่องการเงินนะคะ บางคนกังวลเรื่องการเงินนะคะ เครียดเรื่องการเงินนะคะ การเงินก็ยังมีเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะคะ แต่เราต้องรู้จักเก็บรู้จักออมด้วยนะคะ เขาเรียกว่า ธุรกิจนะคะ ในเรื่องของการค้าการขายนะคะ ยังมีเม็ดเงินเข้ามานะคะนะเข้ามาอยู่ตลอดนะคะ แต่เราต้องต้องเขาเรียกว่าต้องรอบคอบในเรื่องของการใช้จ่ายนะคะ จะได้รับข่าวคราวจากบุตรหลานบริวารนะคะ ช่วงนี้นะคะ แต่เป็นข่าวดีนะคะ บางคนบุตรหลานบริวารอาจจะ ส่งเงินมาให้นะคะ บุตรหลานบริวารที่อยู่ไกลๆนะคะ บางคนเกี่ยวข้องกับการเรียนการศึกษานะคะ The Lover นะคะ ขอโทษค่ะ Devil นะคะ Devil นะคะ ช่วงนี้นะคะ เขาเรียกว่ากิเลสนะคะ ความอยากจะได้นะคะนะอยากได้เงินอยากได้สิ่งที่ตัวเองคาดหวังไว้นะคะ นะก็ต้องระวังนะช่วงนี้คนวันอังคารนะคะมีโอกาสโดนหลอกลวงนะคะนะจะมาในรูปแบบไหนเราต้องรอบคอบนะคะมาในรูปแบบแก๊งคอลเซ็นเตอร์หรือมาในรูปแบบเขาเรียกว่าถ้าเรามีโอกาสหยิบยืมการเงินนะคะจากใครก็แล้วแต่นะคะมีโอกาสโดนทวงหนี้มีโอกาสเป็นหนี้นอกระบบได้ด้วยเหมือนกันนะคะนะเราต้องระวังนะคะต้องรอบคอบ แต่คุณจะมีโชคมีลาภอยู่นะความโชคดีนะคะเขาเรียกว่า Wheel of Fortune เป็นไพ่ lucky นะคะนะเดอ่า Wheel of Fortune นะคะ Devil นะคะจะมีโชคมีลาภจากการเสี่ยงดวงช่วงนี้นะคะมีโอกาสเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์นะคะใครที่กำลังเกี่ยวข้องกับเรื่องเขาเรียกว่าเกี่ยวข้องกับการค้าการขายอสังหาริมทรัพย์นะคะซื้อขายแลกเปลี่ยนกู้แบงก์กู้ธนาคารนะคะก็จะประสบผลสำเร็จเรียกว่าจะได้ดีนะคะนะบางคนอาจจะได้รับมรดกนะคะจากบรรพบุรุษก็ได้ด้วยนะคะดวงของเรานะคะจะมีความโชคดีก็เรียกว่าจะได้อะไรแบบฟลุกๆได้งานแบบฟลุกๆได้เงินแบบฟลุกๆได้ในสิ่งที่คาดไม่ถึงนะคะนะความโชคดีความดวงเฮงนะคะใครเจ็บป่วยไม่สบายอาการป่วยก็จะดีขึ้นเขาเรียกว่าดวงของเราจะเปลี่ยนปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงไปตามกรงล้อนะคะ ส่วนทางด้านของ ใครที่มีนายหน้านะคะเกี่ยวข้องกับ ถ้าเกี่ยวข้องกับที่ดินหรือว่าเกี่ยวข้องกับการค้าการขายนะคะอาจจะเสียส่วนต่างให้กับนายหน้าที่มันมากกว่าเขาเรียกว่าระวังโดนเอาเปรียบในเรื่องนี้ก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะนะเราก็ต้องต้องดูนะคะส่วนทางด้านของ ความรักนะคะความรักของคนที่มีคู่ครองนะคะมีโอกาสตั้งท้องตั้งครรภ์นะคะมีบุตรหลานบริวารเกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลนะคะฝากท้องฝากครรภ์ก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ นะมีโอกาสกินทานอาหารร่วมกันนะคะช่วงนี้มีโอกาสที่จะได้ต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับสถานที่อโคจรกลางค่ำกลางคืนผับบาร์ได้ด้วยนะคะ นะก็เขาเรียกว่าระวังอาการแฮงก์อาการมึนเมานะคะ Devil Tower นะคะถ้ามันขึ้นมาพร้อมกันนะคะคนที่มีอาการมึนเมานะคะจะค่อนข้างจะเขาเรียกว่าอารมณ์นะคะอาจจะรุนแรงหรือว่าอารมณ์เขาเรียกว่าต้องต้องระวังความใจร้อนความอารมณ์ร้อนนะคะหรือการเจอเจอขอกับคนที่ถูกอกถูกใจในสถานที่อโคจรเราก็ต้องดูมีโอกาสโดนหลอกลวงมีโอกาสโดน มีคู่อยู่แล้วก็บอกว่าเราบอกเราว่าเป็นโสดก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ส่วนทางด้านของ โชคลาภนะคะ บ้านเลขที่นะคะ รวมทั้งเลขโฉนดที่ดินนะคะจะให้โชคส่วนเลขหน้าไพ่จากไพ่ยิปซีมีเลขหกศูนย์ห้าศูนย์นะคะหกศูนย์ห้าศูนย์นะคะ ต่อไปคนวันพุธ คนวันพุธสองไม้เท้านะคะ การมองการไกลนะคะ การมองไปถึงอนาคตมองไปถึงวันข้างหน้านะคะ ช่วงนี้นะคะ ถ้าในเรื่องของการงานนะคะ งานทางด้านโลกออนไลน์โลกโซเชียล หรือว่าสินค้านำเข้าส่งออกระหว่างประเทศนะคะ ช่วงนี้นะคะ จะประสบผลสำเร็จจะได้ดีนะคะ มีดวงเดินทางนะคะ บางคนเกี่ยวข้องกับต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะคะ การเดินทางแบบกระทันหันนะคะ เกี่ยวข้องกับบุตรหลานบริวารนะคะ ห้าเหรียญการเงินนะคะ รายจ่ายเยอะ มีโอกาสใช้จ่ายเงินเป็นก้อนที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะ ช่วงนี้นะคะ ต้องมีคนช่วยเหลือนะคะนะต้องมีเขาเรียกว่าต้องหาคนช่วยเหลือ ต้องมีคนที่ปรึกษานะคะนะต้องมีเขาเรียกว่า ในเรื่องของการเงินนะคะอาอาจจะต้องมองหาใครที่พอจะช่วยเหลือเราได้นะคะ The Moon นะคะ คิดมากคิดเยอะนะคะ The Moon จะใช้ดาบห้าเหรียญนะคะ คิดมากคิดเยอะเกี่ยวกับ ในเรื่องของการเงินนะคะเขาเรียกว่าคนที่คิดวกไปวนมานะคะ ความกลุ้มใจความวิตกกังวลนะคะ เข้ามาให้เราต้องขบต้องคิดนะคะนะช่วงนี้พักผ่อนน้อยนอนไม่หลับหลับไม่ค่อยเขาเรียกว่าตื่นเช้านอนดึกนะคะ ก็ได้ด้วยความคิดมากความคิดเยอะนะคะนะมีปัญหาอะไรก็เรียกว่าให้มองหาคนที่ต้องหาคนช่วยเหลือนะคะนะทุกอย่างก็จะผ่านพ้นนะคะ สุขภาพนะคะ ระวังเกี่ยวข้องกับ อาการอ่อนล้าอ่อนเพลียนะคะ ความดันไมเกรนนะคะนะวิงเวียนศีรษะนะคะ รวมทั้งการเดิน สะดุดหกล้มชนนั่นชนนี่ฟกช้ำดำเขียวนะคะ ส่วนทางด้านของ โชคลาภนะคะ ใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะ เลขหน้าไพ่จากไพ่ยี่สิบสี่นะคะ มีเลขสองศูนย์ห้าแปดนะคะสองศูนย์ห้าแปดนะคะ ต่อไปคนวันพฤหัส ราชินีดาบนะคะ ช่วงนี้คนวันพฤหัสนะคะเขาเรียกว่า คนแกร่งนะคะ ผู้หญิงแกร่งนะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงก็เขาเรียกว่าหญิงเหล็ก ผู้ชายเหล็กนะคะลำแข้งลำขาช่วงนี้มีบางสิ่งบางอย่างต้องตัดสินใจนะคะ Lover นะคะนะการพูดการคุยการติดต่อการเจรจาการสื่อสารนะคะ งานทางด้านประเภทด้านบริการนะคะ ความสวยความงามเสื้อผ้าหน้าผมนะคะ ช่างเกจิ ช่างไอเดียนะคะ ช่างออกแบบ ช่างดีไซน์ นะคะ ค่อนข้างโดดเด่น จะพูดจะคุยจะติดต่อจะเจรจาอะไรกับใครช่วงนี้มักจะเกี่ยวข้องกับ ด้านร้านอาหารนะคะ มักจะเกี่ยวข้องกับคนหมู่มากนะคะ บางคนมีโอกาสเดินทางไปพักผ่อนไปท่องเที่ยวนะคะนะหลั่นล้านะคะ บางคนทำงานไปด้วยหรือว่า ท่องเที่ยวไปด้วยนะคะ ก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ สามไม้เท้างานเยอะงานมากนะคะทำงานสักกระเบือยันเรือรบ หรือบางคนก็เรียกว่าทำงานควบคู่สองอย่างสามอย่าง ในเวลาเดียวกันนะคะ มีโอกาสได้ขยับขยายงานนะคะ ในเรื่องของความรักนะคะ ช่วงนี้นะคะ คนที่มีคู่ครองอยู่แล้วนะคะ ก็ยังเป็นความรักที่ดีนะคะ มีโอกาสกินทานอาหารร่วมกันนะคะ คนโสด มีโอกาสพบรักนะคะ บางคนเป็นคนที่อาจจะเป็นคนอายุน้อยนะคะ ชอบสนุกชอบเขาเรียกว่าอารมณ์ดีนะคะ จะเข้ามาในชีวิตนะคะ หรือบางคนอาจจะอยู่ในห่วงของเพิ่งเจอเพิ่งเจอเพิ่งปิ๊ง อยู่ในห่วงของความรักก็ได้ด้วยนะคะ โชคลาภนะคะ เลขหน้าไพ่จากไพ่ยิปซีมีเลขศูนย์หกศูนย์สามนะคะ ศูนย์หกศูนย์สามนะคะ คนวันศุกร์ห้าเหรียญ คนวันศุกร์นะคะ วันนี้มีรายจ่ายค่อนข้างเยอะ หรือเรียกว่ามีโอกาสใช้จ่ายเงินเป็นก้อนนะคะ ได้ด้วยนะคะ นะ บางคนเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ ซื้อขายแลกเปลี่ยนนะคะ กู้แบงก์กู้ธนาคารนะคะ นะ บางคนเขาเรียกว่าอาจจะเสียเงินเกี่ยวกับการซื้อการขายก็ได้นะคะ หรือใครที่กำลังมองถึงการ เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์นะคะ บ้านที่ดินนะคะ นะ กู้แบงก์กู้ธนาคาร เขาเรียกว่าจะได้อะไรแบบฟลุกๆ ได้งานแบบฟลุกๆ ได้เงินแบบฟลุกๆ ได้ในสิ่งที่คาดไม่ถึงนะคะ ความดวงดี ความโชคดีนะคะ เป็นไพ่ลัคกี้นะคะ รวมทั้งจะมีโชคมีลาภจากการเสี่ยงดวงนะคะ นะ ดวงของเรากำลังจะ เขาเรียกว่าจะเป็นไปตามกงล้อนะคะ นะ ความ การงานนะคะ มีโอกาสได้งานนะคะ การงานมีความมั่นคง มีความขยัน มีความกระตือรือร้นนะคะ หนึ่งถ้วยอาหารการกินอุดมสมบูรณ์นะคะ ช่วงนี้นะคะ มีคนหยิบยื่นโอกาสที่ดีสิ่งที่ดีเข้ามาให้นะคะ นะ ใครรองานอยู่ก็จะได้งานนะคะ มีโอกาสเปลี่ยนบ้านใหม่ มีโอกาสโยกย้ายที่อยู่ที่อาศัย แต่ก็จะไปอยู่ในสถานที่ที่ดีกว่าเดิมนะคะ ความรักนะคะ มีโอกาสกินทานอาหารร่วมกันนะคะ นะ คนโสดมีโอกาสพบรัก พบคนถูกใจนะคะ บางคนอาจจะเจอกันในสายงานก็ได้ด้วยนะคะ โชคลาภจะมีโชคมีลาภจากบ้านเลขที่นะคะ แล้วก็เลขของโฉนดที่ดินนะคะ จะให้โชค ส่วนเลขหน้าไพ่จากไพ่ยิปซีหมายเลข ห้าศูนย์ศูนย์ หนึ่ง ห้าศูนย์ศูนย์หนึ่งนะคะ ต่อไปนะคะคนวันเสาร์ คนวันเสาร์นะคะสี่ไม้เท้า หกไม้เท้าช่วงนี้คนวันเสาร์นะคะการงานนะคะยังมีความมั่นคงหรือเรียกว่ายังไปได้เรื่อยๆอยู่นะคะโดยเฉพาะงานทางด้านประเภทธุรกิจส่วนตัวนะคะค่อนข้างเขาเรียกว่าแจมตลาดได้มีความมั่นคงโดยเฉพาะงานทางด้านประเภท บางคนเปิดเป็น ร้านอาหารตามสั่งนะคะร้านโชห่วยนะคะหรือว่าธุรกิจส่วนตัวเล็กๆนะคะเกี่ยวกับครอบครัวนะคะค่อนข้างโดดเด่นนะคะหรือว่าช่วงนี้ใครรองานอยู่นะคะก็จะได้รับข่าวดีนะคะมีโอกาสได้งานนะคะนะการงานยังไปได้เรื่อยๆแจมตลาดได้นะคะ Devil นะคะ Devil นะคะเขาเรียกว่า ช่วงนี้นะคะคนวันเสาร์มีโอกาสที่จะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับสถานที่อโคจรนะคะกลางค่ำกลางคืนนะคะมีโอกาสริ้งดื่มนะคะแต่เราต้องระวังนะคะมี Devil ช่วงนี้อาจจะมีใครเข้ามาเอารัดเอาเปรียบหรือว่าเข้ามาหลอกลวงนะคะจะมาในรูปแบบไหนเราต้องระวังเราต้องรอบคอบถ้าในเรื่องของความรักอาจจะเป็นคนที่มีเจ้าของอยู่แล้วนะคะอาจจะเข้ามากิ๊กมากักมา ทำเป็นเจ้าชู้ใส่เราแล้วก็เขาเรียกว่ามักจะมีคนที่มีเจ้าของเข้ามาผัวพันด้วยนะคะเราต้องดูนะคะนะจะมาในลักษณะไหนเราก็ต้องระวังไว้นะคะ คิงไม้เท้านะคะนะใครที่ บางคนมีโอกาสปรับเปลี่ยนตำแหน่งนะคะปรับเปลี่ยนเงินเดือนก็ได้ด้วยนะคะ นะเรียกว่าทำงานมีความขยันมีความกระตือรือร้นหรือเรียกว่าทำงาน ทั้งเจ็ดวันนะคะไม้เท้าขึ้นมาถึงสามใบนะคะความขยันความเพียรพยายาม เขาเรียกว่าเป็นไปใน ทิศทางที่ดีนะคะเรื่องของความรักนะคะมีโอกาสกินทานอาหารร่วมกันนะคะช่วงนี้ใครรออยากมีบุตรหลานบริวารนะคะมีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีนะคะ ส่วนทางด้านของ โชคลาภนะคะบ้านเลขที่นะคะจะให้โชคส่วนเลขหน้าไพ่จากไพ่ยี่สิบสี่นะคะมีเลข สี่หกห้าศูนย์นะคะสี่หกห้าศูนย์นะคะนี่คือดวงของคนวันเสาร์ก็จบลงแล้วนะคะกับคำทำนายเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ